สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรู้ยังครับ คุณเคยรู้สึกไหมครับว่าชีวิตเนี่ยเต็มไปด้วยสิ่งที่ต้องทำแต่สุดท้ายนะครับกลับรู้สึกเหนื่อยล้าและไม่ได้สิ่งที่สำคัญที่สุดเลย ถ้าใช่นะครับ คุณอาจกำลังใช้ชีวิตแบบทำทุกอย่าง แทนที่จะทำสิ่งที่จำเป็นจริงๆครับ วันนี้นะครับ รู้ยังของเรานะครับ จะพาทุกคนไปรู้จักกับแนวคิด Essentialism นะครับ หรือทำให้น้อยแต่ได้มากกว่า จากหนังสือชื่อดังของ Greg McKeown นะครับ ที่จะช่วยให้คุณโฟกัสเฉพาะสิ่งที่สำคัญที่สุดครับ แล้วตัดสิ่งที่ไม่จำเป็นออกไป มาดูกันนะครับว่าหลักการนี้จะเปลี่ยนชีวิตคุณได้ยังไงบ้างครับ ไปรับชมกันเลยครับ Essentialism คือแนวคิดที่ช่วยให้เราตัดสินใจเลือกทำเฉพาะสิ่งที่สำคัญจริงๆ และละทิ้งสิ่งที่ไม่จำเป็น เพื่อให้เรามีชีวิตที่มีคุณค่ามากขึ้นครับ เกรก แมคคีโอนอธิบายว่า ปัญหาของคนในยุคปัจจุบัน คือเราพยายามทำทุกอย่างและตอบรับทุกโอกาส จนสุดท้ายเราไม่มีพลังไปโฟกัสกับสิ่งที่สำคัญจริงๆครับ เขาบอกว่า Essentialism นะครับ ไม่ใช่แค่เรื่องของการบริหารเวลา แต่มันคือแนวคิดชีวิตที่ช่วยให้เราตัดสินใจได้ดีขึ้นครับ ว่าอะไรควรทำและอะไรไม่ควรเสียเวลาด้วย หลายคนอาจสงสัยนะครับว่า ถ้าเราทำหลายอย่างไม่ได้ แล้วมันจะดีกว่าจริงเหรอ คำตอบคือใช่ครับ และนี่คือเหตุผลที่คุณควรเริ่มเป็น Essentialism ตั้งแต่วันนี้ครับ เราไม่สามารถทำทุกอย่างได้ทั้งหมดครับ โลกนี้เต็มไปด้วยสิ่งที่เรียกร้องความสนใจของเรา ถ้าเราพยายามทำทุกอย่าง เราจะเหนื่อยและไม่ได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุดครับ การเลือกทำสิ่งสำคัญช่วยให้เราประสบความสำเร็จมากขึ้นครับ คนที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดในโลก ไม่ใช่คนที่ทำทุกอย่างครับ แต่เป็นคนที่เลือกทำเพียงไม่กี่อย่างที่สำคัญจริงๆ ตัวอย่างนะครับ สตีฟ จ็อบส์ที่โฟกัสเฉพาะผลิตภัณฑ์ที่ดีที่สุดของ Apple ครับ Essentialism นะครับ ไม่ได้ช่วยแค่เรื่องงานอย่างเดียวนะครับ แต่ยังช่วยให้เรามีเวลากับครอบครัว สุขภาพ และสิ่งที่เรารักด้วยครับ Essentialism นะครับ มี 3 ขั้นตอนหลักที่เราต้องฝึกให้เป็นนิสัยครับ 1. Explore สำรวจสิ่งที่สำคัญที่สุด ถามตัวเองนะครับ ว่าอะไรคือสิ่งที่มีค่าที่สุดสำหรับชีวิตของเรา เราไม่จำเป็นต้องทำทุกอย่าง แค่ทำสิ่งที่สำคัญที่สุดก็พอครับ Eliminate ตัดสิ่งที่ไม่จำเป็นออกไป พูดไม่กับสิ่งที่ไม่สำคัญครับ ตัดภาระงานที่ไม่จำเป็นออกจากชีวิตครับ Execute ลงมือทำสิ่งสำคัญให้เกิดผลสูงสุดครับ ใช้เวลากับสิ่งที่มีค่าจริงๆ ออกแบบชีวิตให้เรียบง่าย แต่ได้ผลลัพธ์สูงสุดครับ วิธีนำ Essentialism ไปใช้ในชีวิตจริงนะครับ 1. เรียนรู้ที่จะพูดคำว่าไม่อย่างมั่นใจครับ ถ้ามีคนขอให้คุณทำอะไรที่ไม่จำเป็น อย่ากลัวที่จะปฏิเสธครับ ใช้ประโยคง่ายๆ เช่น ขอบคุณครับ แต่ฉันต้องโฟกัสกับสิ่งที่สำคัญกว่านี้ครับ 2. จัดลำดับความสำคัญให้ชัดเจนครับ แทนที่จะเขียนรายงานต้องทำ ลองเขียนรายงานสิ่งที่สำคัญที่สุด 3 อย่างที่ต้องทำวันนี้ 3. ใช้เวลากับสิ่งที่มีค่าครับ แทนที่จะเสียเวลากับสิ่งที่ไม่จำเป็น เช่น เลื่อนโซเชียลไปเรื่อยๆ ให้เลือกใช้เวลากับสิ่งที่ทำให้ชีวิตดีขึ้นจริงๆครับ 4. ออกแบบชีวิตให้เรียบง่ายแต่มีคุณค่า ตัดสิ่งที่ไม่จำเป็นออกจากชีวิต เช่น การประชุมที่ไม่จำเป็น งานที่ไม่มีคุณค่า ให้เวลากับสิ่งที่สร้างผลลัพธ์จริงๆครับ หลักการของ Essentialism นะครับ สอนให้เรามีชีวิตที่น้อยแต่ได้มากกว่า โดยการเลือกโฟกัสเฉพาะสิ่งที่มีค่าจริงๆในชีวิตครับ และกำจัดสิ่งที่ไม่จำเป็นออกไปครับ ถ้าคุณอยากมีชีวิตที่มีประสิทธิภาพมากขึ้น และลดความเครียดจากภาระงานที่ล้นมือ เริ่มฝึก Essentialism ตั้งแต่วันนี้ได้เลยครับ แล้วคุณล่ะ คิดว่ามีอะไรที่คุณสามารถตัดออกจากชีวิตได้บ้าง คอมเมนต์มาบอกเราหน่อยนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ติดตามช่องรู้ยังนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า วันนี้สวัสดีครับ